สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ตัดตรงนี้เลยเนาะ ตัดเพื่อจะเอาไปปลูกใหม่ ยุคโควิดค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก มันสิมีหัวบ่ล่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ดอกเนาะ ตัดเพื่อสิเอาไปแช่น้ำ ก็จะได้ปลูกอีกรอบนึง อีก 3 เดือนเจอกัน มันคือมันแก้วเลยค่ะพี่น้อง ตัดเพื่อสิเอาไปปลูกใหม่ ปลูกไว้ อีก 3 เดือนเจอกัน จักสิมีหัวมากหน่อยส่ำใด ปลูกมานี่ก็สิ 3 เดือนแล้ว ได้มาก็จะเอาไปต้มน้ำขิง ไม่ก็เอาไปนึ่ง เอาแนวมันไว้ค่ะ เดี๋ยวมันสิสูญพันธุ์ มันใจเหลือง รอเบิ่งเด้อพี่น้อง จะขวมกระถางว่ามันจะมีหัวบ่ มันเป็นกระถางไม่โควิด โอ้ มีบ่พี่น้อง มีบ่ค่ะ ก็พอได้ป่น พอได้อยู่เด้ มีเสี้ยนดินลงแล้วนี่ คือสิหน่อยแท้ล่ะ พี่น้อง โอ้ย น้องจ๋า คือมาหัวหน่อยแท้ล่ะ ได้ใส่ปุ๋ย นี่ซ้ำนี่ซ้ำ โอ้ย โอ้ย ย่านมันบ่งกือ ก็แฮงย่านอยู่แล้ว จะได้คือสิกินอิ่มพี่น้อง หัวซ้ำใดแล้วเนี่ย โอ้ ซ้ำนี่ก็พอไข่แล้วนี่เนาะ แต่หัวน้อยหลายก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยตัว ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดสิอิ่ม โอ้ย ย่าน เฮ้ย ย่านม่วงคือ เฮ้ย ย่านม่วงคือ พี่น้อง พี่น้องจ๋า ขาย่าน เฮ้ย อุ้ย อีหลีหรอนั่นน่ะ อีกตัวหนึ่งแล้วนะ สองตัวแล้ววะ โอ้ย ไม่สนุกเลย เฮ้ย ทำไมต้องมาอยู่ในนี้ด้วยวะ โอ้ย เบิดแฮง เซา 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 มาหาละ เบิดแฮงละ สั่น ย่านบ่